สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกันครับพันดลพันจิกพันขามครับผม สามคนเหมือนเดิม พาพี่น้องเขาป่าเอา เอาเผิงครับ เมื่อวานนี้
นี่นี่นี่เอาใส่มาใส่เอาเอาไปใส่
นี่ยังเหรอ
นี่
ไม่ได้ถือมา
นั่นกูไปถือบอกไงเลยบอกรีบเลย นี่บอกหลังการเลย อยู่เลยเนาะ
เมื่อวานมา มันมีคนแง่หมดแดงครับบอกสองครั้งนะครับผม เลยพากันมาเบิ่งฝนตกครับเมื่อวานไม่ได้เอาครับผมพี่น้อง วันนี้พากันมาหามาเบิ่งครับ มาพ่ออีกสองครับพี่น้องเป็นสี่ครับมื้อนี้ สี่ครั้งนะครับ เป็นเมื่อวานมันเอาบ่ได้นะครับเมื่อวานฝนตก มื้อนี้ก็เลยพากันออกแต่เช้าเลยครับ พานเจก พานเจกแบกครบมาแต่บ้านเลยครับ
ไงเลย
ครบเป็นวาเลยครับ บอกว่าขันเฮ็ดขันได้เฮ็ดครบอยู่บ้านบัดใดนี่บัดนั้นครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยว เดินทางเข้าไปหา จอดรถไว้อยู่พูนครับแล้วก็ย่างเข้าไปในป่าครับ จำหม่องได้บ่เนี่ย ไปหาต้นเพิงครับผม เดี๋ยวไปพอกันอยู่ต้นเลยครับ หาทางไปก่อนครับ เนาะมาหอด ต้นแล้วครับหลงต้นย่างว่ากันหาบ่เห็น
หน่อยหน่อยนึงเนาะ
โอ้ นี่ครับผม มื้อนี้ซ้อมพานเจกซ้อมขึ้น ต้นงิ้วครับ อยู่ต้นงิ้วน้ำครับผม นี่ครับผมต้น ต้นงิ้วปลาครับน้ำครับ
กูได้เสียวสาวหล่ะมึงเด้อ
อู้นครับ นี่ครับผม หางใหญ่เลยครับ แต่ว่าอยู่ต้นน้ำครับ หางเจกว่าสบายครับน้ำทำนี่
จิบจิบ
จิบจิบ
ต้องมาเหลือก็โดนน้ำ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอ สักครู่ครับเดี๋ยวได้ตอกถอยขึ้นไปครับ
จิบน้องจิบครับ
แล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทำการตอกถอยครับผม พานคามตอกถอยแล้ว
บ่นี่ ใส่จุดไม้ได้นี่
มือพันพันเจกได้หมวกไหมครับ
หมวกกันนั่นบ่เอา เอาแนวไม้ละ
หมวกแนวนี้แหละมันจะหมุนเขาจะอยู่ออกบ่ได้อะ
บ่มีปัญหา
เอาเอาเข้าไปในเสียที่
มัดเหรียญยุ่ง
เออ <laughs> พานขาวขึ้นไป ตอกถอยครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับบ่สูงนะครับถอยประมาณสิบลูกครับ ไปแล้วครับพี่น้องพานเจกเริ่มสิ จุดจุดครบนะครับ
เอา เสือกมัดเอวในเป็นหยังเดี๋ยวเพื่อครบตกไหม
เริ่มจุดครบครับ
พวกก็ได้ นี่หอดเล็กขึ้นเลย
ฮะ เราก็ต้องจุดก่อนป้องกัน
โอ้ยผมไม่ได้มา
เนี่ย
โอ้ยหนาวจริง
เออเอานั่นออกนะ งา ไปแล้วครับพี่น้องควันถึงแล้วครับ ควันถึงเจ๊กข้างหลังเนี่ยงานหนึ่ง
ยังไม่ยังไปเลย ไปไป
จัดให้
โอเค
เอาตัวนี้ออก
เบิ้งกล้องเราเนี่ย ซูมขึ้นไปอีกเนี่ยเอามาข้างนอกอีกก็ได้ โอ้โห สวยเลยครับ
เอา
สวยยังอ่ะ ต้นสวยอยู่ไหนเลย
เอาสดสด
นี่ เยี่ยมเลย
วัน ยี่สิบมือ
ขาวจั่วเลย
ไฟไหม้ดากอ่ะ
ไหนทางมันดัก
ได้ขึ้นแล้วก็พักอีโน่นมากินน้ำเด้อ
นี่พวกมาเนาะ
มีอหย่าง ควันครับพี่น้องเริ่มแล้วครับเริ่มปาดแล้วครับผม ตัวอ่อนงามๆเลยครับ สวยอยู่สวยอยู่ เออ ครับพี่น้องกำลังเริ่มทำการปาดแล้วครับ สวยๆเลยครับ
เนี่ยผม
เอาว่าอย่างล่ะ
เอาลงให้ยัง เอาได้ล่างมันกันทำไมบ่
โอ้โห งามคัก สุดยอดสุดยอด จงไว้ตีน้อยๆน่ะ เออ จงไว้หยังอ่ะ
ไว้
<laughs> โอ้ป่ามาโลด
เนาะ ตอนนี้
มันบ่อยู่ดอก กำลังปาดหัวน้ำนะครับ
โอ้ยไม่เสือก
เชียกเชียกโอ้ย
ไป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 
<laughs> เอ้ยมาอีกแล้ว รอบใดรอบนั้น สวย
แม่
ยังล่ะ ก็ค้างไว้ถึงเกียร์อีนู้นพุ่นน่ะ โอ้พยานน้ำเลยว่ะ แน่นอนเถอะว่ะ ปาดหัวน้ำแล้วครับ ก้อนเดียวเลยครับ ในสองโลบ่นี่ เรียบร้อยโอ้โห ย้อยอ่ะมันย้อยอ่ะ อู้งามครับครับ ระวังโดนน้ำนะครับ ครับพี่น้อง มาหัวทางที่สองครับทางนี้ คนแง่มดแดงพอนะครับ เพิ่นบอกมาเอาครับ
บัดนี้คนเอาเพิ่มคนเอาก็จะมาเอาบัด
กะจิ ทางนี้ก็จะได้แบ่งกันครับแบ่งกันให้เราคนที่เห็นนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับต้นบ่สูงครับแต่ว่าเป็นอยู่ในหนามแมวครับ เราเบิ่งครับว่าเขาจะเฮ็ดจังไดครับอาจจะ เอ็นเอ็นลงมาเอาเลยครับ
ปาดปาดเนี่ย
โอเคพี่น้องทางที่สองครับโอ้
ไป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 
จะไปไหน
เอา
เอา
เอาชดชดเอาชดชดกัน
ได้เก็บบ่
โอ้สวยสวยสวย โอเคพี่น้องนี่ครับ ทางที่สองก็สวยคือเก่าครับผม ขาวๆเลยครับนี่ ไก่ครับหางบัวใหญ่ครับแต่ว่างามงามครับผมโอเคครับเดี๋ยวตัดเลยครับ นี่นะผู้ใดงงงอยทั้งหมด
เอา เขาจะออกกล้องกันเนาะ
จะได้มี
เขาหายใจทั้งหนึ่งไปทั้งหนึ่ง
สวยครับ
แบบไหน แบบไหนทั้งหนึ่ง
ก็มาถือไปใช้รถรถ
ใช้ถุงยางเขารดถ้าอยากให้เขาก็ให้ไปเบิกทางนั้นเขาก็เอาสินะ
บัวสูงมันเบิด
น้ำนะ
มันมีอันนั้นด้วยกัน
พวกนี้อย่างนี้เด้นี่
มีบ่
หลายเติมเอาอยู่
เอ๊ะ
มาจะไป
ยังไม่เห็นอ่ะ ปลาที่จังโอ้ย
เอา ไปไป ไปจะไป
ปลาปลาน้ำไปยัง
กันนี่ดี
พูดอ่ะโอ้
น้ำมันเอาลงไปกัน
แล้วปลาเด็ดอยู่
มันน้อยเดียวมีน้อยเดียว บ้านได้เป็นเมียไปยัง
เอาอยากเนาะ
เอาเมียไปยัง
โอ้
มันน้อยมันต่ำผลเนาะ เอา
ไหนคนดี
เอาเข้าไปบิดเอาบัด
มามามีไหม
บิดเอา นอนมีแต่ปากนี่
ปลายังมือ
ปาดเล็บ โอ้เอาไว้นี่จัง เห็นอยู่
ไว้ต่ำๆนี่
โอ้กับบีไปสิออกแล้วเนี่ยนะ โอ้หนักแกดังตุ๊บเลย เอาเบิดอีหลีไปเลย
ไปนี่ โอเคหลังที่สองผ่าน ไปเอา
ต่างคนต่างถือ
เจอกันครั้งที่สามครับ กำลังตอกถอยครับพี่น้อง ผึ่งหางพ่อใหญ่นะครับเนี่ย พันขามตอกถอยขึ้นไปครับโอ้ย่อย ย่อยคักแล้วครับชักใหญ่คักเลยนะ ฝนก็จะตกครับพี่น้องเฮ็ดงานแข่งกับฝนแล้วครับ
อีกตัวนึง อีกตัวนึง
เอาครบไปให้เราอะโอเคครับเดี๋ยว
โอ้อีกตัวนึง
ขึ้นไปพอกัน ต้น สักครู่ครับตอกถอยแล้วก็ขึ้นเลยครับ โอเคครับผมขึ้นหัวทางแล้วครับ
ทางมาตัวบัด
ทางที่สามครับ
เรียบร้อยคนน่ะ
ไว้กับลูกโอ้
เรียกฟอมาบัด แม่ง
ออกว่าไรดิ
ฮะ
ออกจากหันว่าไรดิ
บ่
ปักปุบปัก
เออ ดับซะละ
เอาหยัง ตัวเขียวหยัง เอาบอก
มาขึ้นหมู
ไฟมันลุก
เอานี้ไปนั่นละทั้งไว้นั่น เออเนี่ยเราต้องงาใหม่
รุนเด้อ
ทั้งต้องงาใหม่มันวนบ่
กันไปเอาไงนะ
เวลาให้คนไปเรียนเวลามีกระหามัน คนทองร้อยดีบัด เนี่ยแต่ว่าจะไปถามว่าเอาไปอย่างไปแน่ไป เทียบว่าไป เอาเลย เอาลงมาไป
เสียกไว้เนี่ยนะ
แม่ม เอานะไปมานั่นไปนี่
เที่ยวที่ใจหรอ
ไปที่นั่นบ่บุ
เอาสีเขียวอ่ะ
เออเอาไม่ก็ได้เนี่ย
ผมกบ
บาดครับพี่น้อง
ฮะ
ยังเห็นบ่ดอก
เดี๋ยว
คนยาว
โอ้
ไม่ดับ
ให้ตอก
ไม่ดับสิ
โอ้โห
เงียบเงียบ ไม่ดับหรอจัง
เอาครบไม้สิ
มา เอาเอาเชือกก่อน
เอาไฟแจ็คจุดเด้อมันดับโอ้มันสิดับเหรอ เอาไว้ใจคะแนนแล้วนะ รู้สึกว่ามันสิดับไปเลยนะ
บ่สู้รู้สึกระดับเลยล่ะ
กันไม่รู้ยัง
เอาเอาเอาถุงมาบ่เพื่อตะเสียกมา
เสียบมา
ก็ข้ามขึ้น เดี๋ยวทีละทีละควรครับ
โอ้ไงวะ ยานขึ้นบ่ทัน เอาเป็นหยังได้เดียวนี่
พักรอควรอ่ะ
คักกันแล้วบ่
โอ้ยยังล่ะ
ฮะควร
ควรควร
กระถามหาครบเนาะ เดี๋ยวครบขึ้นมากก็เออเฮ้อนะ
โอ้อยากได้เสียกบ่อยากให้หางมันหมุน
เอาเสียกมาแล้ว หมดแล้ว
เอาหกไปเนี่ย
หืม
หกไปเนี่ย
ยังไงอ่ะ
หกไปนะหกของหกก่อน นุ่มไว้นะ
นุ่มแล้ว
อย่ามันลุก
อยากได้มันสวยๆไง
เอามือนุ่มไว้อย่าให้มันลุก งานต่อไปผมได้ก็บัตรพวกมันต้องต้องโต ใช้อะไรตรงนี้
วาย นึกเราไปอยู่เดี๋ยวเบิดเบิดเบิดไม่ตรง
ครับลงข้างล่าง เดี๋ยวเหรอ
โอ้ยอยู่น้ำไฟอยู่ห
เป็นยังใส่หมวก โอเคครับพี่น้องเรียบร้อย ลงครับเพิ่ง ปูทั้งรางใส่หมวกก็พุ่น ห้างที่สี่พี่น้อง พานขามกำลังตอกท้อยครับ สูงอยู่ครับห้างนี่ สูงกว่าทุกห้างเลยครับ พานขามตอกท้อยพูดห้างยุงสูง แต่ที่อ่อนเรื่อยแล้วครับห้างนี่ พูดแล้วครับ เดี๋ยวพอกันข้างบนครับสักครู่ครับผม โอ้พี่น้อง ห้างที่สี่ครับนี่ขึ้นมาแล้ว ขากล้องหักครับบ่มีมันวาง โอ้ ตายเลย นี่ครับผมขึ้นมาหอดต้นแล้วเอ้ยมาหอดถึงแล้ว ยังไม่ได้ล้นเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคงจะไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งทางนี้มัน ขากล้องหักครับ เดี๋ยวลุยเลยครับหายอยู่ครับแตกใส่แล้ว ลุยเลยครับ อันตรายครับ ครับเนาะ โอ้ยเตือน นี่ครับ โอ้ย โอ้ยแต่จะบ่มีอย่างครับแนวขึ้นมา นี่อยู่ครับผม ติดเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวปาดเลยครับผมขากล้องผมหัก มันนี่นี่บ่ได้ นี่ครับ เดี๋ยว ไปครับพี่น้อง
โอ้ย
ครั้งที่ห้าครับผมมื้อนี้เบิ่งกันจุกๆไปเลย
เหมือนกัน
ห้าลังไปเลย มีแต่นางฟ้าทั้งนั้นเลยมื้อนี้
นางฟ้านางฟ้า
นางฟ้าพญาปักปัก
ตอกซอยปักๆอย่างเดียวเลย โอ้
ตอกฟันห้างได้แล้ว
พูนครับ พูนครับหางครับดำครับ รอสักครู่ครับผม
ตอกผิดตอกถือคนตอกอะไร
มื้อนี้ หลังฝนตกครับโอ้
ลุงข้าวไผ่เก่ามันอยู่นี่
กะทิกะทิดูแน่บ่ดูแน่ละครับ
ไม่ต้องว่าดูดอก
<laughs> อะไรคือดู
ลำมันจะปุกปักปุกปักไปเนี่ย
หลังฝนตกกะทิหายอยู่ครับ
ไม่ต้องว่าให้
ดีมื้อนี้พ่อแต่ นิ่มไหมครับพ่อได้ด่างครับพ่อได้ตัวอ่อนครับเพราะว่าหัวหน้ามันบ่ค่อยดีครับน้ำบ่ปานใดครับผม
มันทั้งไม้เด้
ได้หั่งละน้อยครับ
ทั้งไม้
พอแต่เผิงไม้นะครับ
เปิดไม้มันทั้งนี้ดอก ต้องโบราณ
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับพี่น้องเช้าเมื่อยน้ำแล้วก็ตอกท้อยขึ้นไป
เข้าไปท่านได้กิน
นี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ไปแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ข้างในพานเจ๊ครับ ผมขึ้นทางสูงไปแล้ว โอ้ครับ หางสวยอีกคือเก่าครับผม ขาวสวย
บ่มีหมวย
ขากล้องก็ไม่ได้เอาไป สวยครับผม เดี๋ยวรอชมมือน้ำกันครับ ลงข้างล่างครับพี่น้องนี่ครับเต็มเลยครับ ตอมเต็มเลยครับ โอ้ย พานขามออกมาได้จากไฟเลยครับ มากวนคนอยู่นี่ การ พันเจกเริ่มทำการเจาะเปิดทางแล้วครับ อยู่ใต้อุ้มไม้นะครับ กำลังตัดเครือไม้ครับ โอ้ มือนี้ไหมมีแต่ขาวๆงามๆเลยครับ มีแต่นางฟ้าเลย
แต่ผู้สาวเรือฟองพี่
ยอดเลย ทางนี้เต็มกูมูป่ะ
อือคืออือคือ
ลาโต๊ะมาเก็บดอกมีเคี้ยอยู่
งวบลงมานะ ปูดบ่อันนั้นเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
ปาดแล้วครับ ใจด่างครับชิ้นที่สามแล้ว กดกล่องมาติดวัน โอเค
โอ้น้ำน้อยเดียวตัวนี้แหม่
น้อยแต่ว่าพี่ตาเด้น่ะ
อีดอยู่ เอาเหนียวจะได้พ่อฟุลกลมอยู่ตัวนี้
หอดบ่หอดอยู่
หอดอยู่
ขายลูกมันก็ได้อยู่ ครับผมปาดหัวหน้าครับพี่ตาขาวๆครับ แต่ว่าบ่ใหญ่ครับ
เอาเมฟมันโน้มลงมาโหลดหน้าสิปาดให้ทั้งที
เดี๋ยวรอชมข้างล่างครับพี่น้องมันบ่ค่อยชัดปานใดครับ ครับผมพี่น้องลงมาแล้วครับ เรียบร้อยครับกะสวยคือเก่าครับเดี๋ยวเรา ไป ออกปลากันเลยครับพื้นนี้มื้อนี้ก็จะจบ ครับนี้ครับพานเก็บอุปกรณ์ครับ ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับผม เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
กดตากดกระบุง
ช่องดล ภูวดลครับ
กดตะไคร้กดหัวคา
มื้อนี้จัดให้พี่น้องเมืองเต็มๆเลยครับหาห้างครับห้างขาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม
พี่น้องจะตายนะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมสีฝากไว้สำนี้ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้านะครับสำหรับผม พันดลพาเจกกับพันขามครับผม ผมเอาไว้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ